สวัสดีครับ วิถีพอเพียงเลี้ยงชีวีเกษตรอินดี้นะครับ กับกลุ่มหนองกอยพัฒนาราษีไศลนะครับ วันนี้นะครับก็มาดูนะครับ ได้ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับสำหรับข้าวนาปรังนะครับ เนื้อที่ประมาณ ไร่นิดๆครับ ก็ เก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยครับ พ่อจัดการให้ครับ เมื่อวาน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้ประมาณสิบสอบนะครับสิบกระสอบ ข้าวนะครับ ก็ถือว่า ได้ผลผลิตนะครับ ตามที่ ต้องการนะครับ เพราะว่า เป็นข้าวนาปรังนะครับ แล้วก็พื้นที่นาข้างเคียงนี่ก็ เท่าที่สอบถามนะครับ ก็ บาง ไร่นะครับ ก็ไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ เนื่องจากข้าวปีนี้นะครับ เป็นโรคนะครับ ใบลีบใบแห้งนะครับ ไม่ได้ผลผลิตนะครับ ได้แต่ฟางครับ แต่ว่าของเรานะครับ เนื้อที่นิดเดียวครับ แต่ว่าได้ผลผลิตนะครับ ก็ถือว่า ผสมประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับ แปลงเกษตรผสมผสานของเรานะครับ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับ เมื่อวาน พ่อก็ ให้รถนะครับ มาเกี่ยวให้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำข้าวไปตากนะครับ สักวันสองวันนะครับ ก็สามารถเก็บขึ้นยุ้งฉางขึ้นเล้าได้นะครับ ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับข้าวนาปรังของเรานะครับ เก็บเกี่ยวในช่วงเดือน มีนาคมนะครับ ก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับ แปลงข้าวที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับจะ นำตอซังนะครับที่ได้จากการ เกี่ยวนะครับ ของรถเกี่ยวก็จะนำมาคลุมนะครับ มาคลุมต้นมะพร้าวต้นกล้วยนะครับ เพื่อ อ่าคลุมหน้าดินนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ก็ได้ประโยชน์นะครับ ข้าวก็ได้ฟางก็นำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็นี่ครับตามที่ได้ดูนะครับ เราจะ นำฟางใน แปลงนาของเราขึ้นมาใช้ประโยชน์ให้หมดนะครับ เพื่อให้เขาเกิดการย่อยสลายนะครับ เป็น ปุ๋ยนะครับ เป็นไนโตรเจนในดิน เพิ่มไนโตรเจนในดินต่อไปนะครับทำให้ แปลงของเราอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ก็สามารถนำ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ หรือว่า หัวเชื้อขยาย อี เอ็ม นะครับ มาฉีดนะครับ อี เอ็ม น้ำหมักนะครับ มาฉีด มาพ่นมารดนะครับ ตาม ตอซังนะครับ ตามฟางที่เราได้คลุมต้นกล้วยต้นมะพร้าวนะครับ เพื่อให้เขา เจริญนะครับ งอกงามต่อไปนะครับ ก็ มา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับ มาไม่ทันนะครับ เกี่ยวข้าวเมื่อวานนะครับ ก็มาก็เห็นสภาพนะครับ ตามนี้แล้วครับ เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บ พ่อก็นำไปตากให้เรียบร้อยนะครับ ก็ อัปเดตความคืบหน้าให้ ทุกท่านได้ ชมนะครับ ที่ติดตามช่องของเรานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ ไถกลบนะครับ ไถแปรไถแล้วก็หว่านนะครับหว่าน ช่วงการดูแลการฉีด น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ก็ถือว่าได้ประสบผลสำเร็จครับ เนื่องจาก แปลงนาข้างเคียงนะครับ ประสบผล สำเร็จ ไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ เนื่องจากมีโรคเยอะนะครับโรค ใบรีบใบแห้งนะครับ แต่ว่าแปลงของเราครับ นิดเดียวนะครับ เนื้อที่นิดเดียวแต่ว่าสามารถได้ผลผลิตมากกว่า แปลงนาที่เขา ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ ของเราใช้แบบจุลินทรีย์จุลินทรีย์นะครับ ชีวภาพนะครับ น้ำหมัก หน่อกล้วยนะครับ อี เอ็ม นะครับลงลงไปในแปลงนาครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการไถกลบนะครับไถกลบ ตอซังนะครับ แล้วก็จะปล่อยน้ำครับจาก ระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ด้านบนนะครับ เพื่ออ่า แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็ อี เอ็ม นะครับลงไปนะครับ เพื่อให้เขาเกิดยาการย่อยสลายนะครับ เกิดจุลินทรีย์นะครับ ให้ดินอุดมสมบูรณ์ต่อไปสำหรับการทำเกษตรต่อไปนะครับ ก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ